หลายอาทิตย์แล้วครับบ่ได้พามาเบิ่งครับ เบิ่งผลงานครับ ผลงานของปลูกกระเจี๊ยบครับ ครับ ลูกเพิ่นจะขึ้นครับ นี่นี่แม่ครับ เป็นสีเหลืองๆนี่แม่ครับ นี่ครับ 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 ผลงานครับ ผลงาน ส่วนส่วนเหลืองๆครับใกล้จะใกล้จะแก่แล้วครับ ส่วนเหลืองๆเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เบิ่งเนาะ ลงมาให้เบิ่ง เบิ่งดีๆครับ เนี่ยเพิ่นเหลืองแล้วครับก็ขอโทษด้วยครับ กล้องบ่ค่อยอันนี้ครับ กล้องบ่ค่อยชัดครับ นี่ครับ รอทำรอทำครับ รอรอเฮ็ดเอาไว้ไปปลูกครับ ถ้าเอาไว้ไปปลูกครับกะขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ ขอบคุณมากครับที่มาชมคลิปให้กันและกันตลอดมา ช่วงนี้ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์เด้อครับ เนื่องจาก เข้ากะกลางวันครับ บ่ได้ขึ้นไลฟ์ก็ขอโทษหลายๆเด้อครับ ขอบคุณมากครับ